สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมMD พาทัวร์นะครับก็เช่นเดียวกันวันนี้ผมพามาที่ซานโตรินีหัวหินนะครับแล้วก็เป็นขออภัยนะเป็นวินิเชียหัวหินนะครับ มาเที่ยวกันแบบชิลๆนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ นะครับในการ ขึ้นสู่ปี 2515 นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเป็นการสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันด้วยนะครับสำหรับรายการ MD พาทัวร์นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตามสไตล์ของ วินิเชียนะครับซึ่งเราเองนะครับก็ได้เห็นเรือวินิเชียนะครับตอนนี้มาอยู่ที่หัวหินแล้วนะครับใครที่อยากจะเที่ยวหรือมีเวลาว่างนะครับอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะครับตามสไตล์ยุโรปแล้วว่าเรือของยุโรปเนี่ยเขาเป็นยังไงก็มากันได้นะครับที่วินิเชียหัวหินแห่งนี้ครับเดี๋ยวเชิญดูบรรยากาศครับ
Ciao.